วันนี้ผมจะมาแต่งรถบังคับบิ๊กฟุตให้กลายเป็นรถบังคับทางตรง มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเด้ออ้ายจุ๊บจุ๊บ ว้าว เสร็จแล้วฮะ นี่โคตรเท่อันนี้จริงคันนี้จะเป็นรถบิ๊กฟุตนะฮะทุกคนโอ้โหดูช่วงล่าง ดูโช้คดิยังเป็นโช้คสปริงอยู่เลย <laughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอาไปวิ่งทางตรงดูนะครับ ผมใส่เป็นมอเตอร์สองสายเว้ย นี่มาลุ้นกันนะฮะว่ามันจะแรงหรือเปล่า ก็คือ speed ตัวนี้เนี่ยจะเป็น speed หกสิบ เอ นะฮะ แล้วก็มันสามารถใส่แบตสามเซลล์ได้ด้วย ฮ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะแรงหรือเปล่า ใน body เดิมมันล่ะ โทษทีอามาไน อามาไนนี่นะครับนี่คือ body เก่ามัน body เก่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่วะไม่ดูธรรมดาไปอ่ะทุกคน ธรรมดาเกิน แต่ไม่ต้องห่วงทุกคนผมมี body เว้ยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูว่าเป็น body ตัวไหน ตัวนี้จะเป็น all new นี่เป็นเออเป็น all new สีขาวฮะนี่สีขาวแจ่มๆเลย โอ้ my god โอ้ยังจ้าบผมใช้ตัวนี้ดีกว่าว่ะเท่ว่ะเอาตัวนี้เลยแล้วกัน นี่ เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยพอดีกับล้อเลย นี่เห็นไหม
ไม่สวย
เอา เห็นมันสวยเว้ยหรือจะใส่ all new ว้าวเฮ้ยสวยว่ะเป็น all new ส่วนหนึ่งส่วนสิบหกนะทุกคน บอกแล้วมันจะกลายเป็นตักกะโตงถ้าเราไม่ใส่หนึ่งส่วนสิบอ่ะ เอ๊เราต้องใส่นี่ปึ้งโอ้ยังรอดูดิ เฮ้ยรอเออรออยู่
ดูได้ แต่ข้างหน้าดูไม่ได้เลย
ทำไมล่ะ มันโล่งอะนะมันลุ้นกันนะว่าคันนี้เนี่ยมันจะวิ่งได้กี่ G ตอนนี้คือเราต้องปาด body ก่อนทุกคน มาทุกคนมาทดสอบกันว่าคันนี้เนี่ยมันจะแรงหรือเปล่า body แบบสวยขยี้ใจ สอบกัน let's go
มันขุดได้
มันวิ่งน่ารักจังวะ ลองใส่แบตสามเซลล์สิสองเซลล์โคตรช้าเลยทุกคนเดี๋ยวใส่แบตสามเซลล์ดีกว่า มาทดสอบครับ
กลัวแท้
หืม
น่ากลัวแท้ เสียงนะ
ให้มันแรงจริงเถอะ อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยลูดเลย
อุ้ย แรงสมใจที่อยากไหม
โอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนสรุปว่ามอเตอร์เจ๊งนะ เรียบร้อย เจอสามเซลล์เข้าไปที่แงแก่เลยทั้งซี่แงแก่ทั้งเฟืองเกือบรูดเมื่อกี้โอ้เดี๋ยวต้องไปแก้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่แล้วกันเปลี่ยนแบตลูกใหม่น่าจะเล่นได้
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมซ่อมแล้วนี่แล้วเปลี่ยนรีโมทด้วยนะครับก็คือ receive ตัวเก่ามันพังอีกแล้วโอ้เดี๋ยวทดสอบกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าไม่พลาดอันนี้มาทดสอบมันก่อนก่อนที่เราจะไปวิ่งจับจีไป let's go
ทำไมเสียงอย่างนั้น
พอบอกแล้วว่าถนนมันไม่คือว่ะไม่มีแต่ฝุ่นด้วยดิ โอ้โหเล่นนิดเดียวเน่าเตอเดี๋ยวไปลองที่สนามทดสอบเราดีกว่าทุกคนตรงนี้ไม่ work ว่ะดูดิแม่งเล่นนิดเดียวฝุ่นเต็มเลยมันจะลำบากตอนซ่อมอีกทุกคนโอเคเดี๋ยวไปลองที่สนามจริงกันเลยจ้าว่าจะได้ขี่จีนะจ้าไป โอ้แต่ทุกคนตรงสนามตรงนี้มีคนตากข้าวว่ะถนนยังดีสะอาดกว่าถนนที่เราไป test เมื่อกี้อีก อุ้ยแรงนะ
เอ้า
ไปลองถนนยาวดิจะเป็นยังไง
เด็กคือน้องหรือเปล่าไม่ใช่
มาครับมาแล้วมาแล้ว อุ้ย อุ้ยอะไรแบบ
อืม
ไม่ค่อยนิ่งเลย มันมอเตอร์ไม่มีพัดลมแล้ว speed ก็ไม่มีพัดลมโอ้ยจะบ้า
โอ้ย
เดี๋ยวไปเป่าเป่าเป่าแล้วก็เดี๋ยวลองเล่นสองเซลล์ดูทุกคนน่าจะเล่นง่ายแล้วก็เดี๋ยวลองจับ G ดู
ไม่ได้จำเธอ
เล่นเดี๋ยวเราจะมาลองจับ G ดูนะครับว่าเราจะได้กี่ G เฮ้ย จี พี เอส ขึ้นแล้วว่ะมาเดี๋ยวมาลองบอม test test ก่อน เฮ้ยกระโดดเป็นตั๊กแตนเลยว่ะ อุ้ย
อืม
สามสิบ เฮ้ยเอาเรื่องแรงกว่าคันนั้นอีก แรงกว่าคันนั้นเยอะเลยอ่ะ
ดูดิเท่าไหร่
อุ้ยสามสามว่ะ ดูดิ สามสิบสามว่ะอุ้ยมันวิ่งแบบลื่นเกินเนาะเดี๋ยวลองลองวิ่งใหม่นะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะใส่ body แล้วทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะใส่ body นะนี่ body สวยๆเลย ร้องแข่งกันเลยครับต่อจะคู่มีพัดลมแต่ง
อืม
ปูดปูดครับปูดปูด ดูดิดิ
สูตรมันสูตรจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ย เที่ยวเท่
กลิ่นไหม้ กลิ่นไหม้อ่ะ
อุ้ย
ใช่ใช่ไหม
มอเตอร์ไหมดูดูควันดิ ฟากิง
เอา body ออกก็บอกว่าได้กลิ่นไหม้
ฟากิง โอ้ย ควันควัน ไม่ได้ไม่ได้ อืม
อืมกลิ่น
อืมอุ๊ยมอเตอร์ไหม้ครับล่าสุดมอเตอร์ไหม้แล้ว เมื่อกี้ drift แบบเอ้ยโตเกียวเอ้ย you see me there you me เลยนะมอเตอร์มันร้อนที่แรกคิดว่า speed ไหม้อืมไงเมื่อกี้วิ่งได้เท่าไหร่วะเมื่อกี้วิ่งได้เท่าไหร่ เฮ้ยสามสิบว่ะ แล้ววิ่งแบบ drift drift อะนะ แต่ว่า max speed ที่ทำไว้ได้ตอนนี้คือสามสิบสามใช่ปะใช่ไหม สามสิบสามเนาะอันนี้ได้สามสิบครับ เฮ้ยเมื่อกี้ drift นะ <laughs> เดี๋ยวเราลองจับใหม่ในสนามใหญ่แล้วกันแล้วก็เดี๋ยว
มันจะดีไหม
ฮะ
มันจะดีเหรอไหม้แล้วนั่นน่ะ
เอาให้ดับเลย
คุณเปิดหรือยัง
เขาปิดเหรอ อ๋อใช่ ยังไม่พังนี่ อุ้ยแรงซะด้วยเดี๋ยวปล่อยไว้สักครู่นึงทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองจับ จี พี เอส นี่ถนนยาวแล้วกัน หาทุกคนตอนนี้เนี่ยเราจะเอาจริงเลยนะฮะนี่เราจะวิ่งถนนที่แบบยาวๆเลยมาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ จี นะครับ ไป
พยายามช้า
ยี่สิบน่าจะแบตหมดเนาะ
ตั้งแต่เราปิดตรงนั้นมันก็ช้าลงแล้วอะ
ยังไม่ทันได้ดีฟเล่นเลย น่าจะต้องมาวิ่งใหม่ปะ พรุ่งนี้เช้าแล้วกันเนาะเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน
เป็นไรอ่ะ
วันขึ้นดิ
อืมกิน
โห ควันขโมงเลยฮะสรุปแล้วทุกคนคันนี้ก็พังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้พังจริงเลยเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมันไหม้นะทุกคนเจ้าตัวมอเตอร์อะตัวสองสายอะมันไหม้แล้วก็ก็เล่นไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าจะเล่นก็คือต้องสั่งเฟืองนะฮะแล้วไม่คุ้มว่ะคันนี้ก็ทำความเร็วไปได้ที่สามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่ะ สามสิบสาม จี นั่นเองเสียดายมากเลยเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปวิ่งให้ดูแทนแล้วกันนี่แล้วก็ไปวิ่งจับ G ด้วยว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับอ่ะวิ่งให้ดูสักสามรันแล้วกัน ไป ทางตรงๆแบบนี้มีสิทธิ์ได้สักประมาณ เจ็ดสิบ จี ไหม แข่งกับมอไซค์ อุ้ย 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 แรงจัด พวกเราเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออมันหักตอนไหนอะ <laughs> มันไปตอนไหนอะ โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมมันแหว่งแหว่งโอ้โห <laughs> ให้ได้เถอะโอ้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ช่อง YouTube DEFTV เอ็กซ์ สอง แล้วกันไป